เอาอีกแล้ว ยังไม่หาย วันนี้ขอไปแก้แค้นที่เดิม วันที่มันหลุดวันนั้นนะครับ วันที่มันขาดไปนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หมายนั้นเลยดีกว่า แล้วก็ดูบรรยากาศระหว่างทาง ว่าเสเป็ดจะพาไปที่ไหน บรรยากาศจะดีขนาดไหน ไปกันเลย ออกไปก็ใกล้จะค่ำแล้วนะจ๊ะ ไปกันเลย จุดหมายอยู่ด้านหน้า เดี๋ยวเจอกันครับ อ่ะ ก็มาแล้วก็ลงเบ็ดกันเลย โอ้โห แต่ฝั่งนู้นก็ดำคืบมาเลย นี่ก็ ready แล้วนะ เตรียมพร้อมครับ ลงเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อครับ นี่ big big โอ้โห มาแล้วครับ มาแล้วพี่น้อง ปาด
Small, small, small.
อ่ะ small เหรอ ว้าว นี่เขาเรียกว่าปลาทู two fish นะจ๊ะ เอาละครับ ในที่สุดนะฮะ กัปตันนะครับ ก็จัดปลาเหยื่อมาให้เราแล้ว นี่ เดี๋ยวเราจะเอาทำเหยื่อนะครับ นี่เป็นปลาที่เหมาะสำหรับการทำเหยื่อเพื่อจะล่อปลาใหญ่ ชัดเจน ห้าตา ห้าตัว จบข่าว วิ่งก่อนนะจ๊ะ มาขาวมาเลย โอ้โห จัดเต็ม ไปก่อนนะจ๊ะ จะเจอกันใหม่นะ เอาแล้ว โอ้ย อ่ะ ก็ช่วงนี้ปลากำลังกินดีมากนะฮะ เนี่ยคุณแดน คุณแดนลงอีกแล้ว ลงอีกแล้ว เอายัง รอดูนะฮะ รอดู นี่ เพิ่งลงแล้ว เพิ่งลงแล้ว One, two, three ตอนนี้กินไปแล้วหนึ่งตัว เป็นอย่างน้อย ชัดเจนนะ Come, come on. Yes. โอเคครับ สวยๆ
Almost, almost big one นะ
มันใกล้เข้ามาแล้ว แต่คิดว่าน่าจะรอดนะฮะ